เริ่มได้เลย ขยับรถดูเกียร์ให้ถูกต้อง คือถ้าคิดว่าไม่มั่นใจก็หยุดได้ตลอดนะไม่ต้องรอให้เสียงบอกนะมีการบังคับควบคุมตัวเองให้ได้ด้วย ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีความมั่นใจตัวเองว่าเราจะผ่านช่องนี้ไปได้ยังไง ผ่านมาแล้วหนึ่งกลวยนะครับ ผ่านมาแล้วกำลังจะผ่านนะครับ แต่ว่าผู้ขับขี่นั้นจะบังคับรถมาได้เรื่อยๆหรือเปล่ามาดูกันครับ ผ่านมาแล้วกลวยคู่ที่สองจะถึงคู่ที่สามนะครับ การบังคับยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะมีการควบคุมนะครับ มั่นใจตัวเองครับมั่นใจตัวเองแล้วก็เรื่อยๆช้าๆให้มันผ่านออกไปได้ โอเคไหม อ่านั่นแหละใกล้จะดีแล้วใกล้จะดีแล้ว เรื่อยๆนะครับจากคนที่ทำอะไรไม่ได้นะครับมีความกลัวว่าจะทำไม่ได้นะครับเดินไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดินไปเรื่อยๆก่อน เดินผ่านไปเรื่อยๆก่อน เดินหน้าผ่านไปเรื่อยๆก่อน โอเคหยุดรถครับ ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับแล้วก็ให้ผ่านไปได้เรื่อยๆโดยความมั่นใจตัวเองเพราะว่ามันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเราเห็นไหมอย่างน้อยคือผ่านได้เองทุกครั้งเลยที่โดยที่ครูนั้นไม่ได้ไปช่วยเรื่องพวงมาลัยเป็นโหมดของความคิดของตัวเองนั่นหมายถึงเราได้ชัวร์อ่ะจัดไป มาดูครับ มาดูว่าความเข้าใจซ้ายขวาของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่ฝึกไปนะครับ ได้เท่าไหร่เรามามาดูเลยนะครับดูพร้อมกันทั่วประเทศเลยแล้วกันนะครับ ว่าผู้ขับขี่นั้นเรียนแล้วเนี่ยเรียนกับครูต้าเนี่ยมันจะ บางคนก็คือถามว่าเป็นไหมนะครับเนี่ยมันอยู่ที่ทักษะที่เราเรียนรู้ไปด้วยนะครับความเข้าใจของเราความเก่งความไม่เก่งอะไรของเรานะครับ ตั้งสติให้มั่นว่าเราจะควบคุมมันยังไงนะครับ นี่คือเรื่องสำคัญเพราะว่าออกจากจุดนี้ไปนะครับจะได้ว่าขับรถได้เลยไหมนะครับ เนี่ยต้องมาดูว่าเนี่ยถ้าความเข้าใจตรงนี้ไปได้นะครับคุณก็ไปขับที่อื่นได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับจะได้ ขอสักพันไลค์แล้วกันนะครับ หยุดรถก่อนคำถามมานะครับตอนนี้เริ่มงงไหม
อืมค่ะ
พอใกล้จะถึงเนี่ยความมั่นใจตัวเองเราเห็นแล้วว่าตอนนี้ฝั่งไหนจะชนครับ
ซ้ายค่ะ
อ่าเราจะต้องแก้ฝั่งไหน
ขวาค่ะ
คิดถูกแล้วทำให้ถูกครับอ่า ขวาทำยังไงพวงมาลัยอ่า อ่ามีการแก้ไขนะครับดีครับ ดูนะครับว่าเขาจะทำได้ไหมนะครับ ผมจะเข้าไปเสริมให้เป็นพักๆนะครับเพราะว่าเราจะไปถามเขาเราจะไม่ปล่อยให้ผู้เรียนนั้นคิดเองมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีงานเข้าได้นะครับ อย่ามองพวงมาลัยนะมองที่กระจก ทำความเข้าใจกับกระจกที่ท้ายรถของเราซ้ายขวาว่าเป็นยังไง การขับรถมันไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะต้องมีการปรับบ้างนะครับซ้ายนิดขวาหน่อยซ้ายนิดขวาหน่อยนะครับทำความเข้าใจกับมัน โอเคหยุดรถก่อน มีความเกรงไหมเวลามีคนขึ้นมา
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีดีมากแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับถ้าขับรถใหม่ๆมันจะมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมีเพื่อนมีพี่มีน้องเวลาขึ้นรถมาเขาจะมาไหนไปเรียกขับรถมามาขี่ให้ดูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยมันมีมีแรงกดดันเพราะฉะนั้นเราจะต้องเหนือกว่านั้นเพราะว่าเราควบคุมได้เองนะครับมันจะเป็นไปได้ไปต่อครับผ่านออกไปให้ได้นะ ไม่ว่าใครจะมาขึ้นรถสองสามคนสี่คนห้าคนเนี่ย เราเป็นคนควบคุมเราจะต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ถ้ารถมันเคยผ่านได้หรือยังไม่เคยผ่านแต่ว่ากะดูแล้วว่าเป็นไปได้เราก็ผ่านไปให้ได้ ไปเรื่อยๆครับ ปรับให้เป็นขนานเส้น ใช้แล้วคืนด้วยนะพวงมาลัยใช้แล้วคืนด้วย ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครูต้านะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะเรียนนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ